นะครับ ก็นัดประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม ก็ ยังเหลืออีก 2 คู่ครับ
ครับ
นี่แหละครับคู่รองครับเพชรพนม มีนะโยธินนะครับเจอกับพลายแก้วเกียรติยงยุทธนะครับ
เพชรพนมนี่ก็มาจากสุราษฎร์ธานีนะฮะ ค่าตัว 28,000 บาทส่วนพลายแก้วคนนี้ จากขอนแก่นนะครับตัว 15,000 บาท
ครับ
หายไปนานนะครับสำหรับพลายแก้ว1 ปีเต็มๆ พี่แป๊ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่โดนจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีเตะขาน็อกเนี่ย โอ้โหหายไปเลยครับ
ครับ
สำหรับทางด้าน พลายแก้ว
ครับ
นะครับ แพ้น็อกจอมยุทธจิ๋วไว้ยกที่2โดนเตะขาน็อกหายไปเลย
ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2555 นะครับ
ครับ
แต่ล่าสุดครับก็มีการเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาครับที่จังหวัดสกลนครก็แพ้คะแนนให้กับคมพยัคฆ์สิทธิ์สทเสือน้อยนะครับ
ครับ
ส่วนเพชรพนมรุ้งมีนาโยธินก็เจอกับฝนหลวงสุวิทย์ยิมก็คู่ชกเพชรพนม
ครับ
ก็เจอกับฝนหลวงสุวิทย์ยิมก็ ฝนหลวงโดนไล่ลง
ครับ
นะครับผมก็ไม่มีการตัดสินจากนั้นเพชรพนมก็มาชนะคะแนนเหนือศิลาธรนิยมสุขไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรลูกยอดสสิทธิชัยครับ เมื่อ 18 กันยายนที่ผ่านมาครับที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับ
กรรมการสินชัยจุลวงศ์ก็เป็นผู้ห้าม
ครับหมด2ยกครับโอ้โห อะไรจะไปไกลขนาดนั้นครับ เพชรพนมได้เปรียบ 4-1 เลยนะ
ครับอ้าวแต่ล้มลงไปครับพลายแก้ว เกาะในเกาะใน ดูครับว่าห่างหายจากเวทีมวยมาตรฐานไป ปีหนึ่งนะ จะกลับมาได้ดีขนาดไหนเพชรพนมนี่ต้องบอกว่าเก๋าเรียกพี่ครับ
ครับ
อ้าวโอ้โหโดนเข่าครับ
โดนเข้าไป ร่างกายจะโอ้โหแต่ดูเหลี่ยมของพลายแก้วครับ พลายแก้วนี่ ถือว่าเป็นลูกของขุนแผนหรือเปล่า
<laughs> ไปนู่นแล้ว
<laughs>
ลูกคุณแผนกับใครฮะ
นางพิมพิลาอะไร
ผมก็ไม่รู้ผมเอาเข้าหม้อไปแล้วฮะ
<laughs>
เอามาดูมวยครับเด้งไปมาเพชรพนม ล็อกไว้ล็อกตีเข่าซ้าย มาบิดลูกนี้พลายแก้วเสียบโอ้โห
ทำได้ดีครับแม่
เสียบเน้นๆเลยอ่ะ
เพชรพนม ยังไงแม่เอาคืนครับ โอ้โหแต่ดูครับพลายแก้ววันนี้ตีเข้าไป เพชรพนมก็มีตีคืน
ครับ
เอาหักลูกนี้แม่แต่ไม่ได้จังหวะครับ เดินเข้าหาอีกครั้งหนึ่งครับ อุ้ยโดนศอกครับทางด้านเพชรพนม พลายแก้วนี่แกอาวุธหลากหลายกว่าครับ เข้าในครับเดี๋ยวดูครับแม่ ไล่แขนโดนเข่าเข้าไปหักลูกนี้โอ้โหเพชรพนมก็ยังแข็งแกร่งอยู่ครับ
ครับ
ตีเข้าไป พลายแก้วมีคืนไหม มีคืนเหมือนกันคืนแล้วได้เฮครับ โอ้ยโดนหมัดอัปเปอร์คัตเข้าไปครับ
โอ้โหเสียบนี่มีสะดุ้งครับ
ครับโอ้โหต้องดูครับร่างกายเข้าที่เข้าทางหรือยังครับทางด้านพลายแก้ว หมด3ยกครับ สถานการณ์เพชรพนม จาก2ยกแรกได้เปรียบถึง 4-1 ลดลงมาเหลือแค่ 2-1 นะครับ
ครับ
ดูจิมมี่ครับมีอัดฉีดอีกหรือเปล่า
เอามาดูยก4ชมกันต่อครับ เพชรพนมนี่เดินบุกเลย พลายแก้วรอตั้งรับครับ
ยังครับยังหมุนหาหลักหาเหลี่ยมกันอยู่ตรงมุมระฆังนั่นแหละครับ
ครับ
กรรมการสินชัยก็ต้องแยก เดินเข้าหาครับเพชรพนม นั่นพลายแก้วนี่ โอ้ยแกพลิกลูกนี้แกทำ แกพลิกแล้วก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
ได้ลูกแทงลูกตี
นะครับขยับมาครับเพชรพนมโอ้แล้วดูกล้ามแกครับพี่แป๊ะ บึกบึนจริงๆกำลังหาช่องทางทำอยู่แข้งซ้ายโดนบังเอาไว้
โตคืนไม่ถึงครับแต่ก็ยังเดินเข้าหาครับเข้าในอีกครั้งหนึ่งครับ พยายามจะ สลัดครับ ก็สู้เข่ากันแล้วครับ กลับมาว่ากันต่อครับกลางเวที ยังเดินครับเพชรพนม
ค่อยๆขยับเข้าหา แข้งซ้ายแหมบังเอาไว้พลายแก้วเน้นบังและโต้ครับ
อ้าวอ้าวยังไงโอ้ย
พลาดไปที่ตามเลยนะเพชรพนมเนี่ย
ครับ
ออกมาเต้นก่อน
ก็ถือว่ามั่นใจนะ
ขอหายใจก่อน นะขอหายใจก่อนนะฮะ
เอาโดนเลยครับจังหวะนี้ พยายามจะ ปลายยกที่4แล้วครับ เอาล้มจังหวะนี้มีเฮนะครับท่านรอง เอาพยายามเอาคืนซ้าย2ดอกพลายแก้วไม่ปะทะแล้วครับถอยครับ
โอ้โห
หมดยกนี้ค่อยว่ากันใหม่ยังมีอีกยกหนึ่ง โอ้โหแต่โมเมนตัมครับสถานการณ์นี้ไปอยู่ทางด้านของเพชรพนมครับยังได้เปรียบอยู่ 2-1 ครับ2 ช่วงตัว
ครับ
นั่นแหละครับ ชูนิ้วมา เห็นชัดเลยครับ
โอ้ตรงนั้นนี่
<laughs> แต่ก็ยังคู่ขี้อยู่
ครับ มีหมดนะเสียยูริพี่ชาตรีพระประแดงจิมมี่ไฟแรง
ครับ
นะฮะ
เอาละครับมาว่ากันครับยกสุดท้าย เพชรพนมมุมแดงครับได้เปรียบมุมน้ำเงินพลายแก้วอยู่2ช่วงตัวครับ
ครับ
เอาล้มลงไปแล้วครับกุมารดำเริ่มมีแล้ว
แบบนี้นี่สนุกเลย
ต้องเดินแล้วครับเพชรพนม โอ้ยเราดักเข้าไปครับเราดักมา กระชากมาตีครับ เพชรพนมตีคืน
โอ้แต่พลายแก้วใช้ลูกแข็งแรงเอายังไงสู้ แม่ยังกดทางด้านเพชรพนมเข้าเชือกไปได้ครับพี่แป๊ะครับ
ครับ
เอามาใหม่มาใหม่ โอ้ถือว่าเกมจะโอ้โห กระทุ้งอะไรสะดุ้งเลย มีสะดุ้งครับ
ต้องให้ต่อเนื่องครับเอาแล้วครับ ตีเข้าไป
โอ้โหตีเข่าซ้ายครับพลายแก้วขวามา
โอ้โหกองเชียร์ที่มุมมีเฮนะครับของพลายแก้ว แต่ก็ยังเร่งให้เดินต่อครับ
บอกยังไม่สะใจพอ
ดูแล้วยังไม่น่าจะผ่านต้องอันนี้แหละครับโอ้ในจังหวะนี้เอาแล้วครับ ทีนี้น่าจะมีชี้โบกแล้วครับอย่างนี้
ครับ แล้วครับไล่แขนตีเข้าไปครับเข่าขวาเพชรพนม กรรมการสินชัยแยก
เอาละครับ
โอ้การกลับมาของเขาวันนี้จะมาทำได้ดีหรือเปล่าครับ
เพชรพนม
รัวหมัดรัวหมัด
ตอนนี้ต้องลุยนะครับ ไปพลาดล้ม2ครั้งติดกันครับในยกนี้
ครับ
พลายแก้วก็เหมือนกับมั่นใจนะโอ้โหแต่โดนหมัดเข้าไปครับ
แยกครับ พลายแก้วก็มั่นใจเพชรพนมก็มั่นใจครับ
ครับเอาละครับตกหนักที่กรรมการอีกแล้วครับ ร้อยตำรวจเอก ฉัตรชัยสอนทานะครับร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์และกรรมการไพฑูรย์กลบกลางนะครับ
ครับ
แม่ครบยกนี่ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ
ครับ
อยู่ที่กรรมการ3ท่าน จะเป็นผู้ตัดสินนะครับ ออกไหน ต้องมาดูครับ แม่มีเสียงกระซิบบอกว่าน้ำเงินแต่ชูมาสองมือครับ
อ้าวโอ้โห แบบนี้ก็เสมอเลยครับ
เสมอครับ
โอ้โห
ก็เสมอไปด้วยคะแนน 48 ต่อ 48 2 เสียงครับแล้วก็กรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญาให้ทางด้านของพลายแก้วชนะ
ครับ
49-48 ครับ
มีหนึ่งเสียงที่ให้ทางด้านพลายแก้วชนะ
พลายแก้วชนะ นะครับ